รวมรถมือสอง JK ค่ะ ในวันนี้นะคะ JK ขอนำเสนอรถ Toyota Soluna นะคะ รถเก๋งมือสองใช้งานดีค่ะ ราคา 49,000 บาทนะคะ Toyota Soluna หยดน้ำค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ พวงมาลัยเป็น power เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ ทรงเดิมๆ สวยๆ นะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่ภายในค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ แผงประตูหุ้มหนัง แอร์เย็น ฟิล์มกรองแสงติดแล้วรอบคันนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีที่ล็อกเกียร์ สีสันรอบนอกก็ไม่น่าเกลียดค่ะ ถึงจะมีริ้วรอยกันบ้างก็เป็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตามอายุเรียกว่ายังสวยกันอยู่ค่ะทุกท่าน ล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 2023 ยางอะไหล่มีครบ ขับทางไกลได้ปกติ ภาษีพรบ 69 เอกสารพร้อมโอนนะคะ 49,000 บาทค่ะ สนใจต่อรองหรือนัดดูรถติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนะคะ รถอยู่ในอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ สนใจเน้นโทรก่อนนะคะ และนัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ